สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ สอน.ปลื้มปี 2567/68 อ้อยเผาลดลงเหลือร้อยละ9นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง นายใบน้อยสุวรรณชาตรีนะคะ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายก็ได้มีการเปิดเผยว่า สอน.ได้เร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กก็คือ PM 2.5 นะคะ โดยเฉพาะการลดการเผาอ้อยที่เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวที่ผ่านมา ชาวไร่อ้อยมักจะนิยมเผาอ้อยเพื่อความสะดวกในการเก็บเกี่ยวค่ะ จึงต้องสร้างแรงจูงใจใหม่ให้กับชาวไร่อ้อย เห็นประโยชน์ของการตัดอ้อยสดและคุณค่าของใบและก็ยอดอ้อยค่ะ ซึ่งล่าสุดสอน.นะคะได้จัดทำโครงการจัดหาเครื่องสางใบอ้อยให้กับชาวไร่อ้อยยืมใช้นะคะ ในช่วงฤดูกาลหีบอ้อยจำนวน 288 เครื่องนะคะ ภายใต้งบประมาณ 12 ล้านบาทค่ะ กระจายไปยังศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้ง 4 ศูนย์ภาคภูมิภาคนะคะ ก็ได้แก่กาญจนบุรี กำแพงเพชร ชลบุรี อุดรธานี แห่งละ 72 เครื่องนั่นเองค่ะ เพื่อให้ชาวไร่อ้อยและก็สถาบันชาวไร่อ้อยยืมไปใช้ได้ฟรีนะคะ โดยเครื่องสางใบอ้อยนะคะ ช่วยให้ชาวไร่อ้อยแยกใบอ้อยออกจากลำต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องเผาเพื่อกำจัดใบอ้อยอีกต่อไปค่ะ ซึ่งชาวไร่อ้อยนะคะ ขอยืมเครื่องสางใบอ้อยไปใช้ทั้งหมด 288 เครื่องนะคะ ตลอดทั้งฤดูการผลิตปี 2567/68 นั่นเองค่ะ และก็พบว่าอ้อยนะคะ อ้อยเผาลดลงจากปีที่แล้ว ทำให้ฤดูการผลิตปี 67/68 มีอ้อยเผาเข้าหีบต่ำสุดในรอบประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่ระดับร้อยละ9ของปริมาณอ้อยส่งเข้าโรงงานน้ำตาล 58 แห่ง รวม 91.99 ล้านตันนะคะ ซึ่งสอน.มีนโยบายในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ใบและก็ยอดอ้อยด้วย จึงได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น พัฒนาเครื่องต้นแบบม้วนนะคะ ม้วนเก็บใบอ้อยอัตโนมัติ และได้แจกจ่ายให้แต่ละพื้นที่ให้ชาวไร่อ้อยใช้ในการจัดการและก็รวบรวมใบอ้อยหลังการเก็บเกี่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ สอน.ก็ยังได้มีแนวคิดในการเพิ่มมูลค่าใบอ้อยให้เป็นเชื้อเพลิงนะคะ ชีวภาพเพื่อสร้างรายได้เพิ่มให้กับชาวไร่อ้อยด้วย โดยร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ พัฒนาเครื่องผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลอัดเม็ดให้กับชาวไร่อ้อยในการเพิ่มมูลค่าใบอ้อย เพื่อนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้านั่นเองค่ะ